อ่าโอเคอ่ะเริ่มวันนี้จะมา present หรือขายตรงนั่นเอง โดยที่เราจะใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีครึ่ง ไปเริ่ม โดยที่รายละเอียดสินค้าของเราเนี่ย จะเป็นชื่อสินค้าชื่อว่า Keycap Anime Me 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 โอโคตรเท่นะครับ keycap ที่ใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุแบบพลาสติกแบบ พี บี ที นะจะขึ้นรูปขึ้นรูปไว้ให้นะแบบนี้เลยนะทนความร้อนได้ดีและมีความหนักแน่นเวลากดนะฮะเหมาะสำหรับคีย์บอร์ดที่แบบเป็น Mechanical หรือ Custom เองนะฮะ หรือเหมาะกับทั้งหมดสวิตช์ทั้ง สาม แบบก็คือ Red Switch Brown Switch Blue Switch นั่นเองอะจะขึ้นรูปให้แบบนี้นะ ส่วนต่อมาคือส่วนของต้นทุนนะครับ ราคา keycap เปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยปุ่มนะฮะ อยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อปุ่มคือ สิบเอ็ด บาทฮะ ส่วนมาจะเป็นอ่าปากกา paint นะครับ รุ่น United เอ่อ Unicorn เอ่อ Tesla เอ่อ Cinderella รองเท้าแตะอะไรก็ช่างนะครับจำนวน สิบเจ็ด แท่งนะฮะรวมเป็นราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด บาทนะฮะ ราคาตกต่อแท่งคือ หกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะมีสีดังนี้ฮะไม่พูดแล้วกันนะ มี สิบเจ็ด สีอะเยอะเกินไปนะปานว่าอะไร ต่อมาคือน้ำยาเคลือบเล็บนั่นเองนะฮะ ทั้งหมด สิบ ขวดนะ รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ ขวดละ สิบแปด บาทนะฮะ รวมต้นทุนทั้งหมดนี่ก็คือ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนั่นเอง โอเค จบของการต้นทุน ในส่วนของมาคือราคาขายนะครับหนึ่งปุ่มเราจะขายอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท โอ้โคตรเจ๋งเลยเป็นไงล่ะ ส่วนราคาลดและก็ของแถมนะ ถ้าคุณซื้อ สิบ ปุ่มขึ้นไปเราจะได้ คุณจะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าคุณซื้อ แปด ปุ่มขึ้นไปคุณจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์และคุณจะได้ keycap เปล่าๆไปตกแต่งเองเลยทำเองเลยของคุณเลย โดยที่ส่วนของชิ้นงานเนี่ยจะเป็นการนำเสนอโดยใช้ทั้งกระดาษ เอ สี่ อย่างดีนะครับ ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แผ่นนะฮะในการทำ pop-up ตัวนี้ขึ้นมานะฮะแล้วถูกตกแต่งไปด้วย เอ สี่ อย่างดีนะครับ ตกแต่งไปด้วยลายไม้ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว โอเคเราเล่นนะครับ ก็ขอจบการขายตรงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็จะเป็นอ่าอาจจะข้อมูลผิดพลาดไปบ้างนะครับ ก็คือส่วนวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยก็คือ ก็คือเอา keycap เปล่ามาแล้วก็ทำการ paint ลงไปนะฮะเมื่อ paint แล้วให้มันแห้งเสร็จแล้วทำการเคลือบน้ำยาเล็บนั่นเองทำให้สีมันอยู่ตลอดนั่นเอง ก็คือนี่คือวิธีที่คิดเองแบบล้วนๆนะ โดยที่หาข้อมูลมานิดเดียวนะ โอเค ขอจบการ present หรือขายตรงเพียงเท่านี้บ๊ายบายเกินเวลาแล้วเนี่ย